สวัสดีครับผมกองบ้านหนองแวงนะครับกำลังกินข้าวอยู่นะครับมื้อนี้เบิดมื้อเบิดคืนแล้ว เบิ่งตาบ่ได้นอนสิหลับสิน็อกแล้ว เด้อครับ ว่าหั้นอีเดือนนะครับ มันว่าอิหยังก่อนน้อว่าหั้นนะครับกลุ่ม V2K นะครับ กลุ่ม V2K บ้านหนองแวงอีเดือนนะครับ ตรงข้ามเรือนผม250นะครับ ตรงข้ามกันเลยเรือนชั้นเดียวอยู่หั่นเรือนมัน เด้อครับ มันว่าหยังก่อนน้อว่าหั้น มันว่า จำบ่ได้นะครับ พวกดูถูกคนจั่งซี้คือกัน ว่าไอ้คนจนคือกัน ทั้งที่บ่มีหยัง หนี้2,000ผัวมันยังขาขาดเวรกรรมยังแดกนะครับกลุ่มนี้ มีคนสาปแช่ง นะครับ หาความเจริญ บ่มีต้อง ทั้งที่เขาคอยช่วยเหลือ เอาพี่เอาน้องมาคอย ให้ความช่วยเหลือ แต่กลับ ทำร้ายเขา มันดูดีแก่ใจ พ่อแม่ผมแตกแยกอย่ามาบอกว่าผมบุญน้อย น่าอายบ่ครับ น่าอายบ่ครับตำรวจ ว่าผมมีหรือบ่มีหลักฐาน คอยเบิ่งว่าแล้วก็ยังอ้างว่า ผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ไทบ้านบ่มีสิทธิ์คิดบ่ครับมันว่าเดะ มีบัตรหรือบ่มีบัตรประชาชน ไทบ้านคิดบ่ได้นะครับ ไผคิดตาย จนทุกวันนี้นะครับบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น จนทุกวันนี้ ใครคิดต้องตาย ชิบหาย คุก บ้า ตำรวจน้ำพองนะครับ หัวนะ ผู้ นายพลแหละ พลเอกแล้วนะครับตำรวจ เดี๋ยวผู้กองไพนะครับสภ.น้ำพอง มาคอยเป็น <laughs> อำนาจนะครับกับกลุ่มหมู่นี้ บ่พอคราวอ้างบักไก่ ปั๊มน้ำมัน บ่พอคราวอ้างนั่นอ้างนี่ ได้ยินบ่ครับ นะครับมันว่า กล้าอ้างพ่อเทพ เฉียงเหนือบ่ นี่คือมันเว้า ได้ยินจบบ่ จบบ่ นะครับ กลุ่มบ้านหนองแวงนะครับ แต่กะเทยโบ้อะยังเป็นพระนะครับ ที่เสื่อมทางศาสนา หลอกลวงชาวบ้าน มีทหารนะครับคอยอยู่เบื้องหลัง กลุ่มพวกนี้ทหารคอยอยู่เบื้องหลังนะครับ กองพลเปรม ติณสูลานนท์นะครับ กสทช. ยังไม่มีใครเคยไปแจ้งนะครับ ที่ผมออกข่าวเทื่อหนึ่งอะ ว่าสิมาตรวจ ยังบ่เห็นตรวจว่าลงมาตรวจสอบพื้นที่ ยังก็โทรมานะครับ 0959537514 ขอเป็นข้าราชการจริง ผู้มีนะครับ ความเป็นธรรม หลายครอบครัวแล้วนะครับ นะครับ อี่เดือน คำมาก รอตายในคุก ผมอาจโดนยิงตายจากบักเกปาก หรือวงศา หรือวิธีที่มันเรียกว่าฆ่าทางอ้อมนะครับ เพราะมันโดนปีแล้ว พ่อแม่ผมเริ่มประสาทแล้ว อาจไหลตายอุบัติเหตุ น้องผมมันบอกว่าอาจผูกคอตาย หรืออาจตายจากเหตุใดเหตุหนึ่งนะครับ เพราะหยัง มันแยกกับน้องอยู่ครับตอนนี้นะครับ คนตายก็เบิ่งเอาหลักฐานจากทุกๆสิ่งและไทบ้านนะครับ บ่มีความเจริญจากหมู่นี้ ข้าราชการยังซ้ำ อย่าเบิ่งแค่หน้าตานะครับ ไทบ้านโดนนะครับ ขอความเป็นธรรมนำนะครับ อย่าเอาแค่ว่ามึงโพสต์หยัง มึงเฮ็ดหยัง ทำหยัง เอาความเป็นจริงแหน่นะครับ วอนนะครับ ขอร้อง ขอความเป็นธรรมให้พ่อแม่ เพราะหยัง มันมีวิธีรูปแบบการวางแผน และสิ่งที่มันจะฉากกันนะครับ คนมันตายถิ่ม ฝากไว้นำนะครับ กลุ่ม V2K บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประณามมันเลยครับ ถ้าใครหนักกว่ามัน ไปกินบ้านเลย กินมันเลย ไปส่องมันเลยนะครับ ฝากไว้นำแหน่ ประณามมันเลย กลุ่มหมู่นี้ ว่าจะเป็นอีดาบเคน้อย อีจันที่เป็น อสม. นะครับ หลายคน อีเปราะหมู่นี้ วัดกะเทย สำนักสงฆ์ ยังเป็นกะเทย เป็นตุ๊ดอยู่เลย หาอุ้มควยผู้ชายอยู่นะครับ ฝากไว้นำนะครับ ไม่ต้องควยผมยังสิอมเลยอะ ฝากไว้นำนะครับเด้อ